โฮไปกันเถอะพระอาทิตย์ส่องแสงสดใส ซิมบาเตรียมพร้อมสำหรับวันแห่งแสงสว่างด้วยความกล้าหาญความรักและอุ้งเท้าที่มีความสุขเธอกำลังเรียกเพื่อนๆจากใกล้และไกล เสียงเรียกดังผ่านต้นไม้เริ่มร้องเพลงกับสายลมสู้ๆมาไล่ติโกลิงมานี ซิมบ้าร้องการผจญภัยเริ่มต้นแล้วพวกเขามาถึงด้วยเสียงหัวเราะกระโดดและเสียงเชียร์ซิมบ้าพูดว่าแม่มันอยู่ไกลมีภารกิจจออยู่อย่าชักช้าเราจะช่วยกันกอบกู้วันนี้เรียกทีมซาวานนามาเถอะเพื่อนเห็นอย่าคิดว่ามันแปลกด้วยหัวใจที่กล้าหาญและอุ้งเท้าที่ดูแลเราจะช่วยเพื่อนๆของเราเราจะอยู่เคียงข้างเสมอเรียกทีมซาวานนาเรากลับมาแข็งแกร่งด้วยกันมันไม่เคยยากเกินไปไม่ว่าจะใต้แสงแดดหรือในสภาพอากาศที่พายุเราจะคำรามหัวเราะและชนะไปด้วยกัน เบลนกบินสูงในท้องฟ้ามองเห็นซาวานาจากที่สูงดูสิเธอร้องเห็นลำธารแล้วดูเหมือนว่าจะมีลูกกบบางตัวที่ต้องการความช่วยเหลือซิมบ้าพยักหน้ามาวางแผนกันเถอะเราจะทำมันด้วยกันใช่เราทำได้เธอยิ้มกว้างดวงตาของเธอเบิกกว้างเพื่อนๆของเธอเชียร์ข้างๆเธอ พวกเขาวิ่งไปตามทุ่งหญ้าแข่งขันกันหยดน้ำฝนระยิบระยับบนใบหน้าของซิมบ้า ติโกยิ้มและสู้ๆวิ่งเร็ว ทุกคนช่วยเหลือที่จำเป็น เรียกทีมซาวานนามาเถอะเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันแปลกด้วยหัวใจที่กล้าหาญและอุ้งเท้าที่ดูแลเราจะช่วยเพื่อนทางของเราเราจะอยู่เคียงข้างเสมอเรียกทีมซาวานนาเรากลับมาแข็งแกร่งด้วยกันมันไม่เคยยากเกินไปไม่ว่าจะใต้แสงแดดหรือในสภาพอากาศที่พายุเราจะคำรามหัวเราะและชนะไปด้วยกัน พวกเขายกกบขึ้นสู่ฝั่งที่ปลอดภัยลูกกบตัวเล็กๆเชียร์เรากลัวไม่แล้วซิมบายิ้มอย่างภาคภูมิใจและสง่างามหยดน้ำฝนระยิบระยับบนใบหน้าของเธอเธอหันไปหาทีมของเธอกล้าหาญและซื่อสัตย์พูดว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หัวใจของเธอสดใสจิตวิญญาณของเธอเป็นอิสระฮีโมที่ทั้งโลกจะเห็น เรียกทีมซาวานนาความเมตตาก่อนเสมอนี่คือนโยบายของเราหัวใจที่พร้อมช่วยเหลือทั้งใหญ่และเล็กเราจะชนนทุกสิ่งไปด้วยกัน เรียกทีมซาวานาการผจญภัยจบลงแล้วงานยิ่งใหญ่ใหญ่ เมื่อพันหันหมุนตัวกันด้วยความรักและเสียงหัวเราไม่มีอะไร